สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาทัวร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แต่วันนี้พวกเราไม่ได้มากันแค่นี้นะ
ฮัลโหล ผมน้องเอ็มซู วันนี้จะมาเป็นไกด์ร่วมด้วย ไปกันเลยดีกว่า
เรามาถึงที่แรกกันแล้วค่ะ MSU แลนด์มาร์คสำคัญของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ใครมาก็ต้องมาเช็คอินสักครั้ง
ถูกต้องเลยที่นี่คือสระน้ำหน้าคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาการสารสนเทศ และวิศวกรรมศาสตร์ครับ มีทางเดินนอกสระน้ำเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตอีกที่หนึ่งเลย
เวลาว่างชอบมานั่งตรงนี้มากค่ะ บรรยากาศดีมาก
ผมว่านี่คือโซนชาร์จพลังของมหาลัยเลย ใครมานั่งตรงนี้รับรองได้ไอเดียใหม่ๆแน่นอน
ถ้าเพื่อนๆ คนไหนเหนื่อยจากการเรียนอยากหาที่พักสายตา ก็อยากชวนให้มาสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรตินะคะ พูดถึงมหาลัยก็ขาดโรงอาหารไม่ได้ นี่คือโรงอาหารแห่งใหม่ที่จะเปิดให้ใช้บริการในอีกไม่นานนี้ค่ะ
วาสนาเด็กมมสแท้ๆดีไซน์สวยร้านอาหารก็ไม่น้อยเลยเรามาซื้อของที่นี่แทบไม่ไหวแล้ว นี่มันทัวร์เล็กๆของมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรา หวังว่าทุกคนจะสนุก แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย